วันนี้เราอยู่กันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็มาคุยถึงข่าวสารที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้นั้นในช่วงบ่ายนั้นคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรีนั้นได้นัดหารือนะครับกับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ คุณหานจื้อเฉียงนะครับ ซึ่งในการหารือนั้นได้มีการพูดถึงโครงการที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็คือโครงการแลนด์บริดจ์ ซึ่งโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีนั้นได้ไปแนะนำโครงการนี้นะครับให้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของประเทศจีนนะครับได้รับทราบเป็นครั้งแรกนะครับในการประชุม Belt and Road Summit เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งท่านทูตจีนนั้นก็ได้บอกกับท่านนายกนะครับในการหารือกันวันนี้ว่าทางจีนนั้นสนใจนะครับโครงการนี้แล้วก็อยากจะทราบรายละเอียดนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากกลับจากสหรัฐมานะครับ ซึ่งนายกนั้นจะเดินทางไปสหรัฐวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ เพื่อร่วมประชุมเอเปกพอกลับมานะครับ ก็จะมอบหมายให้กับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ แล้วก็กระทรวงการคมนาคมนะครับ ให้เดินทางไปนะครับที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ชี้แจงรายละเอียดของโครงการแลนด์บริดจ์นะครับ แล้วก็จะหารือกับทางจีนว่าถ้าเกิดว่าจะร่วมมือกันพัฒนาโครงการนี้กับประเทศไทยนะครับ จะเป็นโครงการในลักษณะใดนะครับ จะมีความร่วมมือกันในลักษณะไหนบ้างนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการลงทุนกันถึง 1 ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็กำลังเป็นโครงการสำคัญนะครับ ไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปพบกับผู้นำประเทศแล้วก็นักธุรกิจประเทศไหนนะครับ ก็จะนำโครงการนี้นั้นไปโรดโชว์ด้วยนะครับ รวมทั้งในเวทีเอเปกที่สหรัฐนะครับ นายกก็ได้มีการเรียกกระทรวงคมนาคมนะครับ เมื่อวานนี้มาหารือกันนะครับ ว่าจะเอาโครงการนี้นะครับไปนำเสนอในรูปแบบใดนะครับ ซึ่งตอนนี้นั้นถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับ ที่รัฐบาลจะมีการขับเคลื่อนผลักดันนะครับ แล้วก็ในปี 2567 นะครับ จะมีการเคลื่อนไหวที่สำคัญเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งสำนักงานที่จะขึ้นมาบริหารโครงการนี้นะครับ ภายใต้พรบเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้นะครับ หรือว่า SEC นะครับ รวมทั้งจะมีการรับฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ต้องมีการศึกษาโครงการต่างๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดของโครงการแลนด์บริดจ์นะครับ ก็ติดตามได้จากช่องของเรานะครับแบงค์นิวอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้จะอัปเดตข่าวๆให้ฟังกันเรื่อยๆครับ